ข่าวดีจากกว่า ห้า ล้านเหลือเพียงแค่ล้านสามก็ได้ขับรถ benz e สองร้อย Cabriolet เอ เอ็ม จี และท่านผู้ชมคนไหนที่หารถรุ่นนี้นะ บอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยคนไทยโชคดีมากๆ ราคาร่วงลงมาแล้วคนไหนที่อยากจะขับรถเบนซ์ สปอร์ตแล้วก็เปิดประทุนได้เนี่ยบอกเลยครับว่านี่แหละคือสุดยอดของรถเบนซ์อีกหนึ่งรุ่น ซึ่งตอนนี้นะ ปี สองพันยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายนเนี่ยบอกเลยครับว่าที่ผมไปสำรวจราคามานะ ราคามันอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งล้านสองแสนหนึ่งล้านสามแสนหนึ่งล้านสี่แสนโอ้โหครับ ราคานั้นน่าเย้ายวนใจมากๆ แล้วก็สภาพรถเนี่ยยังสวยยังใหม่ส่วนใหญ่เลขไมล์ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น หนึ่งแสนสี่หมื่น หนึ่งแสนห้าหมื่นหรือมี rare item เลขไมล์เจ็ดหมื่นด้วย แต่ราคาก็อาจจะอยู่ที่ประมาณล้านสี่ล้านห้าไปดูมาครับ รถรุ่นนี้น่าใช้มาก โดยเฉพาะคนที่ ต้องการที่จะมีรสนิยม มีความพรีเมียมในการขับขี่ หรือว่าวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุด long weekend อยากจะขับสบายๆ ไปกับภรรยาสุดที่รัก ไปกินกาแฟ ไปกินกุ้ง ไปทะเล ไปภูเขาเนี่ยบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็ในส่วนของค่าซ่อมบำรุงก็ไม่สูงมากครับ เครื่องยนต์ เอ็ม สอง เจ็ด สี่ สองจุดศูนย์ ลิตรตัวนี้เนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า สามร้อยนิวตันเมตร จับคู่เกียร์ตอนเจ็ด speed ก็จะให้อัตราสิ้นเปลืองประมาณสัก สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ในส่วนของงบค่าซ่อมนะ เตรียมไว้ประมาณสัก หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ก็สามารถที่จะใช้รถได้อีกยาวๆเลย เท่ากับว่าซื้อประมาณสัก ล้านสองล้านสามนะ เตรียมงบซ่อมประมาณ สองแสนนี่จบสวยได้ขับรถที่สวยอีก ห้า ปี อย่างแน่นอนแล้ว เมื่อซื้อมาแล้วอยากจะ service ก็แนะนำครับปรึกษา Benz วี ไอ พี ได้ โดยเฉพาะคนที่ซื้อมาแล้วเนี่ยไม่อยากจะเครื่องเสียเกียร์พัง ไม่อยากจะรถเสียกลางทาง ก็แนะนำให้ซ่อมก่อนเสีย เพราะการซ่อมก่อนเสียจะช่วยทำให้ประหยัดเงินหลายแสนบาท กรณีที่เครื่อง overheat หรือว่าเกียร์ พังเนี่ยออยเครื่องออยเกียร์แตกเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยได้เยอะเลย ก็ปรึกษาได้ฟรีครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า Benz วี ไอ พี การันตีมากที่สุดในรามอินทรา Benz วี ไอ พี ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ